ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์ข่อยคือไห้ อ้ายแพ้อ้ายแพ้ยูริมาแล้ว FC ต่างคอมเมนต์ข่อยไห้ข่อยเศร้าข่อยสูนข่อยซังอ้ายเบน เกิดอิหยังขึ้นค่ะพี่น้องล่าสุดค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาได้โพสต์ว่าข่อยคือไห้ว่าซั่นยูริยูริว่าซั่นค่ะพี่น้อง ล่าสุดค่ะค่ายโตเกียวนะคะ เพิ่นก็โพสต์คือกันเพิ่นบอกว่า มาแล้ว เอ็ม วี ซิงเกิลใหม่น้องยูริอ้ายแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นว่าซั่นบอกเลยว่ามีเสียน้ำตาว่าซั่นเข้าไปฟังกันได้เลยเด้อว่าซั่นเพิ่นก็มาประกาศให้ชาวเน็ตกับ FC นะคะเนาะได้รับฟังรับชมกันพี่น้องอย่าลืมเข้าไปเบิ่งเด้อซึ่งก่อนสิไปฟังเพลงของน้องยูริหรือว่าผู้ใดเข้าไปฟังแล้วเด้อค่ะ มาเบิ่งเบื้องหลังการถ่ายทำกว่าสิได้ออกมาเป็นอ้ายแพ้อ้ายแพ้ตั้งแต่เริ่มนี่ค่ะ ก่อนสิพี่น้อง FC เฮาสิได้ฮ้องสิได้ไห้นำสิได้สูนให้อ้ายเบนคักๆ เป็นจั่งใดมาชมคลิปบางช่วงบางตอนกันค่ะ
หัวใจ หัวใจปิ้ง อีกกระยิบมากเขินอมยิ้มเขิน ตลกดีแบบอันนี้แบบฮามเออ ประมาณนี้
เบื้องหลัง ดูดิถ่ายฉากนี้คือห้าฉากแล้ว
กินแบบมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใส
ก็อิ่มแล้ว
เอออร่อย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  อร่อยอร่อยอร่อยมองหน้ากันเยอะๆมองหน้ากันเยอะๆถอยถอยอยู่นี่อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก
ไว้ไว้นางเอก
อันนี้ก็ได้แบบ
ใช่มองกล้องแบบ
เตะเตะไปอย่างนี้ใช่ไหมเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยพยายามเอามือแบบ ข้างๆนิดนึงเออ
อันนี้เป็นนาโจรไหม
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ครับ
ตกใจ
อย่าด้วยอย่าด้วย ครับครับ
ตกใจคือบท
เบื้องหลัง ของการ คุยน้องอยู่ดี
พี่พี่อยากขอโฟกัสมืออยู่นี่ป่ะ ตอนแต่เราต้องตัดฉากเดี๋ยว
ครับนะครับ เบื้องหลังกล้องถ่ายการปิดกล้องปิดกล้องแล้ว คือปิดกล้องแล้ว เบื้องหลัง ของไฟ
สำหรับวันนี้ตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะสำหรับ เอ็ม วี เพลงน้องยูริเพลง
อ้ายแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นครับ
เออมือนี้กันแล้วครับพี่น้องคะเป็นเวลาสี่ทุ่มเกือบสี่ทุ่มครึ่งพอดีค่ะพี่น้องคะทุกคนตั้งใจมากนักร้องก็ตั้งใจทีมงานก็ตั้งใจทุกฝ่ายตั้งใจหมดเลยนะคะฝากติดตามผลงานเพลงน้องยูริด้วยไม่เกินสิ้นเดือนนี้ใช่ไหมครับพี่ยา
ใช่ครับใช่
<laughs> คนตัดต่อบ่เกินสิ้นเดือนนี้ได้ฟังได้มวลแล้วก็ต้องบอกว่า เอ็ม วี ตั้งใจมากและมีเซอร์ไพรส์แน่นอนรับรองว่าโตเกียวมิวสิก เอ็ม วี ทุกเพลงไม่ธรรมดาต้องรอติดตามครับพี่น้องค่ะฝากไว้ด้วยกับเพลง
อ้ายแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นครับ
เออปัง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 ล้านล้านวิวร้อยล้านวิวนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง ก่อนสิได้มาเป็นเพลงอ้ายแพ้อ้ายแพ้นะคะ เบื้องหลังน้องยูริยิ้มเก่งคักทีมงานทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ ต่างคนต่างซอยกันล่ะพี่น้อง จนออกมาเป็นมิวสิกอ้ายแพ้นะคะ จนพี่น้องชาวเน็ต FC เฮาได้ฮ้องไห้นำพู้นล่ะค่ะพี่น้อง หลังจากที่ปล่อยเพลงนี้มานะคะ ชาวเน็ต FC เพิ่นก็มาคอมเมนต์นะคะ เพิ่นบอกว่าเพลงเพราะมากๆ เอ็ม วี น่ารักมากค่ะ น้องยูริแสดงเก่ง นางเอกสวย น่ารัก ทีมงานเบื้องหลังสุดยอดจริงๆค่ะ ก็มีแม่ๆ FC เพิ่นบอกว่า เอ็ม วี ดีหลายหลายว่าซั่นเพิ่นว่า คนร้องก็เก่ง คนทำก็เก่งว่าซั่น ฮ้องไห้ตั้งแต่ดู เอ็ม วี เลยเพิ่นว่านะคะเนาะ อั่นเพิ่นบอกว่าเอ็นดูบักหล้าน้องยูริคักเพิ่นว่าค่ะ ซึ่งเบื้องหลังเนาะค่ะเนาะคือเลิศมากๆ ดังๆปังๆล้านวิวเลยเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ขอให้บักหล้ายูริ ดังร้อยล้านวิวเด้อว่าซั่นค่ะ FC เพิ่นเข้ามาอวยพรน้องยูริเนาะค่ะเนาะ FC บางคนเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ค่ะ เพิ่นบอกว่าเบิ่งแล้วม่วนคักอินกับเพลงน้ำตาไหล น้ำตาร่วงเสียงยูริได้มากเพลงนี้เศร้าจนอิน จนข้อยได้ไห้นำสุดยอดร้องม่วนคักยูริเอ้ยขอให้ยอดร้อยล้านวิวพันล้านเด้อลูกเด้อ บางคนเพิ่นก็บอกว่าเบนสิจุดๆๆอีกคนแม่นบ่ยูริเอาตัวไปบังเศร้าเกินดูแล้วร้องไห้ตามเลย สงสารน้องว่าซั่น ชาวเน็ต FC เพิ่นก็อินนำเนาะค่ะเนาะ เอ็ม วี น้องเล่นดีมากค่ะ ฉากน่ารัก คือยิ้มตาม ฉากเสียใจก็ร้องไห้จริงๆ โอ้ย สงสารลูกชาย เพลงกะเศร้าขอให้ดังปังทะลุ ร้อยล้านวิวว่าซั่นค่ะพี่น้อง FC บางคนเพิ่นก็บอกว่าขอกระดาษทิชชู่หน่อยค่ะ เพลงเพราะ เอ็ม วี เศร้าสงสารรักบริสุทธิ์ของเจ้ายูริดังๆปังๆเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะฟังหลายรอบมากเลยเพิ่นว่าคือดีคือปังมากทำดีแค่ไหนก็แพ้เขาพีคตอนจบมากเพราะมากค่ะน้องยูริผู้ใดก็สงสารบักหลาเนาะค่ะเนาะจักสงสารบ่สงสารล่ะค่ะพี่น้องบอสบิ๊กเพิ่นว่าข่อยคือไห้นำยูริเพิ่นว่านะคะเนาะบ่แม่นแต่ว่าบอสไห้เด้พี่น้อง เอฟ ซี ชาวเน็ตที่เพิ่นเข้าไปฟังเพลงน้องยูริแล้วเพิ่นก็ไห้คือกันค่ะลงตัวเสียงเพราะ เอ็ม วี สงสารน้องยูริ รวมๆแล้วลงตัวปังๆว่าซั่นค่ะพี่น้องบางคนก็บอกว่าวนหลายรอบแล้วจ้าเสียน้ำตาแต่เช้าเอ็นดูน้องยูริมากแม่อินกับ เอ็ม วี แสดงได้ดีจริงๆ ข่อยไห้ข่อยเศร้าข่อยสูน ให้ไอ้เบ้นเด้อว่าซั่นค่ะชาวเน็ตเพิ่นเข้าไปเบิ่งเพิ่นก็สูนให้ไอ้เบ้นละบัดนี้เป็นเพราะไอ้เบ้นผู้เดียวเด้อเพิ่นว่าบางคนก็สูน ศูนย์คักศูนย์แน่จนได้โพสต์ล่ะค่ะพี่น้องว่าซังไอ้เบ้นแล้วตอนนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มาคอมเมนต์ว่าไอ้เบ้นใจร้ายคักน้ำตาไหลตอนจบว่าซั่น บักเบ้นบักเบ้นโตดีว่าซั่นค่ะพี่น้องฮือเป็นจั่งใดเนาะไอ้เบ้นตอนนี้เจ้าสิไปหาหม้องหลบหม้องลี้อยู่ไสน้อบาดทีนี้เนาะเนาะนั่นล่ะค่ะพี่น้องจั่งใดพี่น้องก็อย่าลืมไปสนับสนุนน้องด้วยนะคะเข้าไปดูเข้าไปชมเข้าไปแชร์น้องในแอปแดงด้วยนะคะเนาะ นั่นพี่น้องผู้ใดที่ยังบ่ทันล่ะเข้าไปเบิ่งผู้ใดที่ทันละเศร้าทันละร้องไห้นำยูริอย่าลืมเข้าไปเบิ่งเข้าไปติดตามน้องเด้อพี่น้องเด้อนะคะเนาะนี่ล่ะค่ะก็เอาข่าวสารใหม่ๆมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องอย่าลืมเข้าไปรับชมรับฟังกันขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปนำกันผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้นำแน่ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องอุ้มยอดรักชาแนลนำแน่ละกันค่ะพี่น้องอย่าลืมเด้ออ้ายแพ้อ้ายแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะน้องยูริค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง